เพราะปกติคุณทำอะไรมั่ง
ทำไม
มันเปล่ามันแปลกไง
ก็ผมชอบปลูกฟาร์มข้าว
บางคนคิดว่ามันแปลกไหมคนอะไรที่ไม่ทำอะไรเลย กลับมาทำงานแล้วนะ
เอ้ยก็ผมเห็นฟาร์มข้าวที่มันไม่ที่มันแปลกๆผมก็รู้สึกเจ็บใจอะไรอย่างแปลกๆแปลกๆมันแปลกๆ
เจ็บใจอะไร บางคนมันมันแปลกไหมเออ
แปลก
คุณช่วยปกติมันเป็นอย่างนี้
แปลก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คนไม่ใช่แล้ว มันตัวปลอมไม่เล่ยตัวปลอม
ใช ฉันเป็นเกย์ฉันเป็นเกย์
ไอ้ไม่ก็มันเป็นเกย์เฉยเลย
เป็นเกย์เกย์ชายามองใส่ยามองใส่ยามองเซบิส I don't you
I don't you แปลว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้เดี๋ยวแล้วแล้วคืออะไรกันแน่เนี่ย
อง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 
อ่ะ
อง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 
โอ้จะลองเฟรดดี้ฟาดแบร์หรือ
ไม่ผมร้องององแค่นั้นแหละเป็นแมวน้ำอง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 
อ๋อ ตายเรียบร้อย โอ้ยผมเหนื่อยใจอ่ะ
จะฟันอีกแล้ว
อยากนอนทุกคนอยากนอน ก็คนดูทำดิมันไม่ใช่คนปกติแล้วแค่นี้ไม่ใช่คนแล้วแหละ มันแปลกไหม
อุ้ยฟาร์ม
เนี่ยปกติเขาเป็นอย่างนี้คุณ
แล้วแล้ว
คุณปกติเขาไม่ปลูกฟาร์มหรอก
เรีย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 
แล้วทำไร
ปลูกฟาร์ม ย่ามขุดเดี๋ยวผมเป็นหน้าที่ฟาร์มยายยาวเตะฟาร์ม
แล้วคุณก็ไม่ขุดนี่เนาะ
ว้าวอย่าอย่าไม่ไม่ไม่ ไม่เอา อย่าอย่า
ก็ไปปลูกอ่ะ
นี่มันโตหมดก่อน รู้สึกสบายจริง
ก็วางไอ้ เจาะปาบหน้าคุณนี่แหละ เออ ไปแล้ว
พูดต่อ
เออ
เดี๋ยวเด็ก ไป
เอออืมอ่า
เฮ้ยเอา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 อย่าอย่า ฮะอย่า
อืม เอาจริงด้วยว่าแล้วต้องเอา
ไม่ไม่เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้เก็บไว้
อืม เก็บร้ายไม่มีอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
มีอะไรมีรู้ไหมมีรู้ไหมมีไหม
มีข้าวดิ
อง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 
เอาวันนี้คนคุณร้องเพลงเฟรดดี้อะ
โอ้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 
โอ้ย
โอ้
นอ
โอ้
คือแบบตอนนี้คือแบบผมผมกำลังสับสน ฮะ เออโอเคโอเคโอเค สมน้ำหน้าเรียบร้อย นี่แหละเป็นจริงนะสินะพอที่ผมขอเนี่ย
โอเคไม่ไม่นะเก้าเอาไหม
โอ้ไม่ได้ลงถ้ำเลยเนี่ยโอ้ยผมต้องลงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาเอา
กินนี่หมดเลยยำยำเอาละได้ข้าวแล้วเต็มหมดเลย
เอา ได้ผู้ช่วยอ่ะ
ผมได้ข้าวหมดแล้วเนี่ย
ผู้ช่วยเป็นสายคนนี้มาตลอดแล้ว ช่วยชอบทำฟาร์ม
ผมได้ข้าวมาเยอะแยะเลย
ว้าวว้าว
โอ้โหปลูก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 
ว้าว ว้า วว้าวอย่าอย่า
โอ้เฮ้ยข้าวอย่างเยอะ ข้าวเยอะมากโอ้ร้อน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 นี่ไม่ตายด้วยเย่
อย่า อย่า อย่า
นี่ดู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 
อ๋อ
เอ๊ะ
ข้าวนั่นน่ะไม่เอาหรอก ต้องการเป็นข้าว
โอ้โห เรียบร้อยตาย อ่าแค้นไหมล่ะ
ตีตูด ว้าว เอ้ย
นี่เสือเนี่ยเสายุ่งเลยวะเนี่ย
อี
เดี๋ยว
ไม่
เฮ้ย โอ้ย บ้านเรามีลูกสมุนด้วย
เออ
ลูกสมุนกิกี้สองตัวบาทเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้หมายความว่าไง
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเนี่ยคุณเหมือนใครสักคนเลยนะ
ไม่รู้ ไปขุดถ่านดีกว่า
อื
อืม
ม
อืม
โอเคผมมีอาหารอย่างเยอะ เสบียงเยอะมากเลยเราแบบกินได้ทั้งปีอ่ะ
ข้ามดีกว่า
มีคนตาย
ต้อง
เออ นี่ผมมีที่ทิ้งขยะด้วยเนี่ยเอาคุณอยากทิ้งก็มาทิ้งอย่างนี้เลย
ทำงานตัวเองให้ดีไปก่อน
อะไร
ไม่ต้องยุ่ง
หมายความว่าไง ผมมีแครอทนะถ้าอยากได้แครอทก็เอามา
อืม อื
อื
ม
มไอ้นี่คุณเอามาทำไมเนี่ยผมจะโยนทิ้งแล้วนะ
ไม่รู้
ไอ้ที่ตากเนื้อแห้งเนี่ย
อยากพูดแล้ว
ฮะ
อืม เย่เย่เย่
ว้าวก็เข้าไปขุดเหนือเมืองหน่อยมั้ง ขุดเมืองหน่อยเหรอ เออโอเค ดี เจ้าทาส อืม อุ้ย เผลอเหยียบพังหมดเลย ไม่ใช่ ไม่พังอ่ะ โอ้ไม่พังแฮะ เสียดาย ทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องยุ่ง
ถามฮัลโหล เอ้า ก็เป็นอะไรไม่รู้อีกแล้วคุณ
เราไม่ใช่เพื่อนกัน
แล้วเราเป็นใครอ่ะ ขอถามหน่อย
ไม่ ไม่ต้องมายุ่ง
คำถามคือไม่อันหรือ
ไม่
เจ้าก็ตอบไปกูถามนะสินะ
เออ ไม่
ความจริงแล้วอ่ะ ข้าน่ะคือประธานบริษัทยังไง
ใครคุยด้วย
อะไรวะเนี่ยผมผมรู้สึกผมเหมือนคนบ้าได้พูดกับตัวเองฮะ
ขุดถ้ำดีกว่า ขึ้นไม่ได้
ขุดถ้ำแต่คุณกำลังคุณกำลังไม่ได้ขุดถ้ำอยู่นะ คุณกำลังอยู่ในคุณกำลังอยู่ในเหมืองของตัวเองนะ ผมที่ผมใช้ The Force ใส่ The Force ใส่ต้นไม้
เราไม่
ต้นไม้นะ
เราไม่รู้จักกัน
ผมรู้จักไดโนเสาร์หาคุยกับไดโนเสาร์
เราไม่รู้จัก คุยกับคนอื่นไป
ฮะ
ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ได้ยุ่งเลยนะไม่อยู่คนเดียวเนี่ย ตัดไม้อยู่เนี่ย สปริงเราเยอะมากแล้วนี่
เดินไปไม่ให้มีวันสิ้นสุด
โอ้โหที่เสาบักอย่างเยอะขามันแบบ โอ้โหขาให้คนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเสามันขามันใหญ่อย่างเลย โอ้เว้ยเล่นเรื่องข้างในก็เล่นเวทเหมือนกันนะเนี่ยเล่นกล้ามเนี่ยโอ้ยเห็นแล้ว โอ้ my god เลย ดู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 เลยนะที่ปีกมันอย่างเนี้ยดูดู มันมาจากการที่พวกพลิกเออนี่คือเขานี่คือระดับคนชำนาญนะ แล้วเขาชำนาญเนี่ยเขาจะพลิกมือเอามือสัดน้ำ แล้วในสงกรานต์จะสาดน้ำไม่รู้มากเลยแล้ว